ใครอยากให้ชีวิตดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาวันนี้ผมมี สิบเอ็ด วิธีให้ลองทำดูครับ ผลลัพธ์นะหรือพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง เดี๋ยวจะหาว่าคุย <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แน่นอนฮะ สิ่งเหล่านี้ได้ผ่านการลงมือทำมาหลายต่อหลายคน จนเขาได้เล่าว่าทำแล้วดีขึ้นจริงๆ ใครที่ยังอยู่นิ่งๆ ไม่ action ไม่ลงมือเสียที ก็น่าเสียดายวันเวลาที่ผ่านไปนะครับ สิบเอ็ด สิ่งที่เราควรทำซะตั้งแต่วันนี้ก็ได้แก่ หนึ่ง ให้เราเริ่มออกกำลังกายในวันที่เรายังแข็งแรงอยู่ ยังขยับเขยื้อนกล้ามเนื้อเดินได้วิ่งได้ ก็ต้องทำเสียตั้งแต่วันนี้นะครับ รอไปจนถึงขั้นที่การออกกำลังกายกลายเป็นกายภาพบำบัด <laughs> อันนั้นช้าไปแล้วนะครับ สอง ให้พักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวกินอาหารที่ชอบในวันที่เรายังไปไหนมาไหนได้ฮะ อย่าประมาทไปเลยนะครับ หาความสุขซะตั้งแต่วันที่เรายังดีๆ สาม ให้ฝึกภาษาอังกฤษภาษาจีนในวันที่เรายังไม่ต้องใช้ ก็เพราะเรื่องภาษานี่ สามวันสี่เดือนที่ให้เป็นเลยเนี่ยคงยาก ก็ต้องเตรียมตัวไว้เนิ่นๆนะครับ ใครที่อยากก้าวหน้า อนาคตต้องใช้แน่ สี่ ให้แบ่งเวลาเรียนรู้เรื่องของออนไลน์อัปเดตให้ทันฮะ ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนไป เราเปลี่ยนตัวเองเหอะ ดีกว่ารอจนถึงวันที่โลกบังคับให้เราเปลี่ยนนะฮะ ห้า ให้วางแผนชีวิตในวันที่ชีวิตเรายังไม่มีปัญหา เพราะถ้าเกิดมีขึ้นมาเราก็พร้อมรับมือได้อย่างสบายๆ หก ให้เราสร้างโอกาสให้กับตัวเองในวันที่ยังมีโอกาส อันนี้ก็สำคัญนะครับ บางคนเนี่ยโอกาสมาถึงก็ยังมองไม่เห็นเลย น่าเศร้าไหมครับ เจ็ด ให้หารายได้กระเป๋าที่สองในวันที่รายได้ที่หนึ่งนั้นยังโออยู่ ยิ่งช่วงโควิดเข้ามาเยือนเนี่ย หลายต่อหลายคนเข้าใจได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับ แปด ให้ลงมือออมเงินซะตั้งแต่วันที่เรายังพอมีรายได้ ต้องเจียดเอาไปออมนะครับ หมดสมัยแล้วนะฮะ ประเภทรอรายได้เยอะๆ แล้วถึงค่อยแบ่งไปออม เพราะสุดท้ายแล้วไม่ได้ออมสักที เก้า ให้รักษามิตรภาพในวันที่ทุกอย่างยังดีอยู่ ซึ่งการมีเพื่อนมีสังคมเป็นสิ่งจำเป็นของมนุษย์เราแล้วนะฮะ ดังนั้นเราควรดูแลความสัมพันธ์ให้มันยั่งยืนแน่นแฟ้นนั่นเอง สิบ ให้เราตอบแทนบุญคุณคนในวันที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เพราะถ้าคิดจะตอบแทนพระคุณใครแล้วท่านตายไปซะก่อน สายเกินเราจะมาเสียใจภายหลังนะครับ และข้อที่สิบเอ็ด ข้อสุดท้ายนี่ให้เราทำในสิ่งที่สำคัญในวันที่มันยังไม่เร่งด่วน ถ้ารอจนถึงจุดที่จำเป็นต้องทำหรือว่าอาจจะฉุกละหุกเกินไป คราวนี้แล้วก็เละเลยสิครับ ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด ข้อที่ว่ามาเนี่ย มันอยู่ที่การตัดสินใจและก็ลงมือทำของเราเป็นหลักนะฮะ ถ้าใครอยากให้ชีวิตเราดีขึ้น คอมพิสมากขึ้น ลงมือทำเลยครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์